ครับอยู่กับเกม Minecraft พี อี นะครับ ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ Verse เค เนื่องจากหายไปนานนะครับ เนื่องจากโหลดตัวเกมไม่ได้ครับ เลยใช้เวลานานหน่อยครับ เพื่อโหลดเกม เค ในที่สุดเราก็ได้ครับ คนบางคนอาจจะยังอยากเล่น อ่า ใช้แอปนี้เลย WeShare อ่า WeShare แอปนี้ครับ WeShare เดี๋ยวผมค่อยลองลงนะครับ ส่วน skin ครับ ตอนนี้ก็มีฟีเจอร์ skin สามารถสร้างในเกม Minecraft Skin Studio Encore ครับ ซึ่งเป็นแอปที่สามารถสร้าง skin เป็นของตัวเองด้วย เย้ จะมี skin เป็นของตัวเองให้ใช้ครับ ซึ่งถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากครับ และตอนนี้ที่ผมไม่ทำช่องรายการ Minecraft เป็นแบบและและรายการอื่นเป็นวิกกับวิกกับอะไรนั่นนะครับ เพราะว่ารู้สึก เดี๋ยวเผื่อคนอื่นจะมาดู Minecraft ผมครับ ผมเลยไปพิมพ์เลยครับ Minecraft พี อี ที เอช ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ นะจุดหนึ่งโอเค โอเคครับ ได้ มาวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องตัวใหม่ครับ ซึ่งรายละเอียดใหม่นี้ ก็คุณก็จะรู้กันอยู่แล้วว่ามีอะไรมั่งอ่ะ ลืมไปว่าเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้สร้าง Magma Cube ไม่ได้ ก็ตัวใหม่จะมีอยู่ไม่กี่ตัวครับ เพียงมีค้างคาวครับ มีเอ่อซอมใหม่ใหม่ squid ปลาหมึก Cave Spider
ไปอ่าน
และ Magma Cube ต่อมาเป็นปลา
ไปเลย ไปยังอ่ะ
และส่วนใหม่หมาป่าเปลี่ยนปลอกคอ ใช้ได้ในการเปลี่ยน โอเค มาพูดกันถึงตัวเกมสักนิดครับ เฮ้ย ลืม
เอ้อไม่ไหวแล้ว
เรือตอนนี้ครับ Minecraft จากเดิมเราจะมีแค่ iron แบบนี้จะมี iron sword iron อะไรพวกนั้นครับ แต่ตอนนี้มากันยกเซตเลยครับ diamond sword ก็มีครับ มี snowball ด้วยครับ และนอกจากนั้นยังมีเรือครับ ซึ่งเป็นที่พอใจอย่างมากครับ และอาจจะมีคนถามมาว่า Nether เมืองไปนรกสามารถไปได้ตอนไหนครับ ผมยังลองแล้วมันไม่ได้เลยครับ คำตอบคือคำตอบที่ผมได้มาคือ การไปประตูนรกสามารถไปได้ ในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสองจุดศูนย์ ครับ ส่วน The End The End ครับ สามารถไป ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ ครับ ไม่รู้ชื่อจางกันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ไป โอเค หรือไม่ก็ Ender Pearl อาจจะออกตอน สิบสอง ก็ได้ เพราะผมดูมาแล้วครับ สิบสามจุดศูนย์ ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ จะมีเป็นแบบอะไร โอเค วางเรือครับ เข้า เอ้า เข้าบอร์ด โอเคครับ เราจะมาขึ้นเรือมาเล่น กดสองปุ่มพร้อมกันเพื่อวิ่งสุดขีดครับ ห้ามกด ห้ามกดไม่พร้อมกันครับ ไปพร้อมกันก็ไม่ได้ซิ่งอะครับ ผมนี่ถือกล้องไปด้วยเล่นไปด้วยนี่ลำบากนะ ค่ะ ตอนนี้ก็บอกว่ามีไอเทมใหม่ โอเค รีโพสมีไอเทมใหม่นั่นก็คือ puffer fish อะไรพวกนี้ โอเค สำหรับ Ender Pearl ครับ ที่ Skeleton มา Enderman เดี๋ยวก็ยังไม่ได้ครับ เพราะเนื่องจากมัน Enderman ยังไม่ได้เอา Ender Pearl ออกมาครับ หรือไม่ก็ Ender Eye ครับ ดูสิครับ Magma Cube จะเป็นแบบอะไรนี่แหละครับ ชื่ออะไรนี่แหละ ไอเทม Magma Cream Name อะไรนี่แหละครับ สามารถถ้าคุณรู้ว่า Magma Cube จะปล่อยอะไร สามารถบอกในคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ ส่วน ส่วน Duplicate ไอเทม Duplicate ครับ ครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งก่อนๆครับ ครั้งที่แล้วกดกล่องสมบัติ แล้วก็ค้าง สามสิบ วิ แต่วิธีที่ง่ายกว่านั้นคือออกเลย โอเค วิธีนี้ใช้ไม่ได้ผล และอีกวิธีหนึ่งคือ กดปุ๊บปุ๊บ ตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้มีวิธีใหม่ ที่ต้องใช้สองคนในการเล่นครับ ถ้าจะไม่ใช้สองคนก็จะไม่ได้ครับ นั่นก็คือ การแฮ็กแบบ คือ เดี๋ยวค่อย ค่อยว่ากันทีหลัง ดูสิครับ ผมไปดู ซีลอสเกมเมอร์ครับ ได้สีมาครับ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่คุณซีลอสเกมเมอร์หามาครับ ดีมากครับ เป็นแบบคอน เป็นแบบไฮไลท์สีครับ เป็นข้อความและป้ายสีครับ ซึ่งถือว่าดีมาก และถึงอีกข้อดีอย่างหนึ่งครับ ตั้งชื่อเรา เราสามารถตั้งชื่อเป็นแบบนี้ได้ครับ โอ้โห เกรียนมาก ลำบากไปถึงไหนกัน เลน เสร็จเป็นเรนโบว์ครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พร้อมกับทิกแท็ก